สวัสดีครับ พบกับพอดแคสต์นะครับ อันนี้เป็นพอดแคสต์นะครับ จะไม่มีภาพนะอาจจะไม่มีวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นเสียงบรรยายนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยไปอ่านบทความหนึ่งมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์เรานะครับ ที่จะมี สองบุคลิกนะครับ คือหลายๆตัวตนนั่นแหละ จริงๆ มนุษย์เนี่ย คนเราแต่ละคนเนี่ยจะมีศักยภาพซ่อนเร้นอยู่ในตัวเองเนี่ย ในหลายๆมุมเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีหลักๆเนี่ยแบ่งเป็น2ตัวด้วยกันคือตัวดีกับตัวร้ายนะครับ ตัวร้ายก่อนครับ เราจะมาพูดถึงตัวร้ายคือตัวที่เขาเรียกว่า DNF นะครับ ก็คือ do not finish นะครับ คือตัวที่ทำไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ตัวที่ทำไม่สำเร็จเนี่ยก็จะเป็นพวก ตัวขี้เกียจนะครับ หมายความว่ายังไงก็คือ เราก็จะ ขี้เกียจแล้วก็ ไม่อยากทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น ต้องไปซ้อม นะครับ ต้องไปซ้อมบาส ขี้เกียจไม่อยากไปนะครับ ต้องออกไปวิ่งอย่างเงี้ย ต้องออกไปวิ่ง แต่วันนี้อากาศดีเหลือเกินนะครับ ไม่อยากลุกจากที่นอนเลยนะครับ หรือว่ายิงต้องการยิงให้ได้100ลูกลงนะครับ แต่แบบ ลูกที่ ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ลงนะครับ ยิงไปเป็น2ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึง50ลูกเลยนะครับ แล้วก็จะแบบ ไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันก็จะออกมาว่า เฮ้ย วันนี้พอก่อนไหมนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนไหม วันนี้หยุดก่อนไหม อันนี้แหละครับ คือตัวร้ายนะครับ ตัว do not finish นะครับ กับตัวดีนะครับ ตัวดีก็คือตัว finish นะครับ ตัวที่ do finish ก็คือตัวที่ทำสำเร็จนั่นเองนะครับ คือตัวร้ายเนี่ย มันจะแข็งแรงนะครับ มันจะแข็งแรงมากกับเราทุกคนนะครับ แล้วก็ตัวดีเนี่ย มันจะอ่อนนะครับ มันจะอ่อนแอในโลกภายใน ในโลกภายในจิตใจนะเอาไว้ภายในจิตใจของเราเนี่ย ตัวร้ายๆเนี่ยมันจะแข็งแรง แต่ตัวดีเนี่ย ตัวดี ตัวที่มันหวังดีเนี่ยทำไปเถอะ ทำแล้วเดี๋ยวมันดีนะครับ มันจะอ่อนแอมากในโลกภายในนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยสามารถที่จะปลดปล่อย ตัวดีออกมาได้สำเร็จเนี่ย คือทำให้มันชนะเนี่ย ทำให้มันชนะตัวร้ายเนี่ย มันแบบว่าเราอ่ะ แม่งเหมือนค้นพบศักยภาพ เปิด เลเวลใหม่ของตัวเองขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งมันเป็น บทความที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็ผมจะลอง อ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ ตัวบอสของด้านดีด้านร้ายเนี่ยจะส่งลูกสมุนออกมาต่อสู้กันทุกวันนะครับ ในร่างกายและสมองของเรานะครับ แทบทุกวินาทีที่มีการตัดสินใจตั้งแต่ตื่นเช้านะครับ จนเข้านอน บางวันสรุปคะแนนรวมออกมาแล้วเนี่ย ตัวร้ายเนี่ยเป็นฝ่ายชนะบางวันตัวดีก็เป็นผู้ชนะนะครับ ชีวิตในภาพรวมของเราจะเป็นอย่างไรย่อมเกิดจากผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายนี้นะครับในวันที่เราพ่ายแพ้ไม่ว่าสนาม บาสนะครับสนามวิ่ง หรือในสนามของชีวิตนะครับ แท้จริงแล้วเรามีเพียงแค่ แพ้ในวันนั้น หากเราแพ้สะสมให้กับ กองทัพตัวร้ายในตัวเองมาตลอดทางในวันแข่ง ฝ่ายดีเนี่ยจะไม่มีแรงพอที่จะพลิกเกมขึ้นมากุมชัยได้เลยนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าผู้คนที่เราเห็นเนี่ย ว่าเขาเป็นผู้ชนะหรือทำสำเร็จในวันนี้แท้จริงแล้วเขาต้องผ่านการทำให้ด้านดีเนี่ย เอาชนะด้านไม่ดีมานับพันนับหมื่นครั้งเช่นกัน ถึงที่สุดแล้วหนึ่งชัยชนะ คือผลสะสมมาจากชัยชนะ นับครั้งไม่ถ้วนนะครับหากไม่ยอมแพ้เราต้องไม่แพ้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็คือ นี่คือย่อหน้าสั้นๆของเขานะครับ ก็เป็นเรื่องของ ความ ต่อสู้กับจิตใจตัวเองนะครับก็ มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่าที่ จะเปรียบเปยนะครับสำหรับตัวดีกับตัวไม่ดีเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องเล่านี้นะครับเป็นเรื่องเล่าจากกองไฟของเผ่าอินเดียนนะครับ ก็คือในยามมืดค่ำเนี่ยรอบกองไฟคืนหนึ่งนะครับ อินเดียนแดงเผ่าเชอโรกีนะครับสนทนาให้หลานนะครับของเขาฟัง เกี่ยวกับการต่อสู้ที่อยู่ในตัวคนทุกคนว่า หลานรักในตัวเราทุกคนมีหมาป่าสองตัวกำลังต่อสู้กันอยู่ทุกวี่วัน ตัวหนึ่งนั้นชั่วร้าย โกรธอิจฉาเศร้าเสียใจ ตะกะเย่อหยิ่งเข้าข้างตัวเองไม่พอใจรู้สึกต่ำต้อยโกหกภูมิใจในสิ่งผิดและเห็นแก่ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแทนความดี มีนิสัยชื่นชมยินดีสงบ รักความหวังความเยือกเย็นอ่อนน้อมถ่อมตนความปรารถนาดีความปราณีเมตตากรุณา เข้าใจอารมณ์ผู้อื่นเอื้อเฟื้อซื่อสัตย์และ เห็นอกเห็นใจ และมีศรัทธานะครับ หลานชายฟังอย่างตั้งใจเลยก็ถามว่า แล้วตัวไหนชนะล่ะครับปู่ เชอโรกีเฒ่าตอบง่ายๆว่า ก็ตัวที่เจ้าให้อาหารมันนั่นแหละ นะครับ จบนิทานเรื่องนี้นะครับก็คือ มัน สื่อได้ว่า คุณให้อาหาร คุณให้พลัง คุณให้ความสำคัญกับตัวด้านไหน คุณก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณอ้วนนะครับ แสดงว่าคุณเนี่ย ให้อาหารตัวร้ายด้วยการกินอาหารไม่ดี ไม่ออกกำลังกายนะครับ ไม่ กินอาหารแย่ๆนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีมัดกล้ามนะครับ แสดงว่าคุณเนี่ยให้อาหารตัวดีนะครับ ก็คือมีวินัยนะครับ ในการกินอาหารเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับขยันหมั่นเพียรฝึกซ้อมนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ คนที่กล้ามใหญ่ๆเนี่ย คนที่เขาเป็น ดูแล้วแบบหุ่นดีกล้ามใหญ่เนี่ย ผมบอกได้เลย มันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ พวกกล้ามใหญ่ๆเนี่ย มันต้องผ่านการมีวินัย การทำอะไรที่มันแบบน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ เพื่อที่จะบิ้วร่างกายขึ้นมานะครับ โคตรจะมีวินัยนะครับ มันก็เหมือนกับการเล่นบาสนะครับ บางครั้ง น้องๆนะครับ ที่มาเรียนกับผมนะครับ มาสอนให้ผมสอนเนี่ย ผมสาธิตให้ดูนะครับ เวลาผมทำลูก layup หรือลูกชูตเนี่ย เขาก็จะบอกว่าโหโค้ชทำไมมันดูง่ายจังเลยนะครับ นั่นแหละครับ ผมก็เป็นนะครับ ผมก็เป็นคือ ผมเนี่ยก็ดูโค้ชผมสอนผมตอนที่ผมเป็นเด็กเหมือนคุณน่ะ ผมก็ดูโค้ชผมแบบโค้ชทำไม อาจารย์ทำไมมันง่ายดูง่ายอย่างเราทำไม่ได้นะครับ มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างก็คือผมให้อาหารตัวดี ตัวที่ดีนะครับ ทุกวันนะครับ โดยการฝึกซ้อมนะครับ ชูตวันละ100 200 300 500 ลูกลงนะครับ มันก็เลยแม่นนะครับ กับการอีกคนนึงนะครับ กับเป็นตัวน้องๆนะครับ ไปให้อาหารตัวร้ายมากกว่าก็คือ ตั้งใจมาชูต100 ลูกนะครับ แต่แบบ 20 ลูกไม่ลงท้อนะครับ เลิกนะครับ นั่นคือให้อาหารตัวไม่ดีนะครับ ให้อาหารตัวร้ายนะครับ คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ นะครับ นี่คือเรื่องของ คำที่เขาว่า หากไม่อยากแพ้เราต้องไม่แพ้ตั้งแต่วันนี้นะครับ หากไม่อยากแพ้เนี่ยเราต้องไม่แพ้ตั้งแต่วันนี้ ถ้ามาแล้วบอก100ลูกลงยังไงก็ต้อง100ลูกลงนะครับ ถ้าคุณแพ้ตั้งแต่วันนี้วันหน้าคุณก็แพ้มันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝืนนะครับ อดทนแล้วก็ฝืนขึ้นไปนะครับ พยายามทำให้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของ การมีวินัยนะครับ ไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเล่นบาสเกตบอลครับผม